ตำให้มันแหลกบ่ จั่งตักออก
สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อจ้า มื้อนี้มาพบกับ Rodjanee อีสานชาแนลอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้อง สิพาพี่น้องมาตำกล้วยเด้อจ้า กล้วยตานีของเราจ้า เราก็ตำบักพริกก่อนจ้าพี่น้อง เราก็สิมายำกล้วยของเราเนาะจ้า กล้วยตานีอ่อนๆ จ้ะ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง เราก็ยำแล้วแต่เราสิยำเนาะจ้าพี่น้อง เรามักตอนใหญ่ตอนน้อยยำเอาเลยจ้า หน่วยก็บ่ค่อยแก่เนาะจ้าพี่น้อง พอดีตำเลยจ้า เป็นตาแซ่บคักจ้า มากินส้มนำกันเด้อจ้าพี่น้อง เราก็ยำสามหน่วยสี่หน่วยเนาะจ้าพี่น้อง ตำพอเราอิ่ม ตัวนี้ก็เป็นแมงหน่อยหนึ่งเนาะจ้า ก็ตำได้คือเก่าจ้า ต่อไปเราก็สิตำจ้าพี่น้อง เราใส่บักพริกดิบเนาะจ้าพี่น้อง เราก็บ่แดงปานใดเนาะจ้า เราก็ตำให้มันแหลกเนาะจ้าพี่น้อง ตำให้มันแหลกเนาะจ้า จั่งสิเข้าเครื่อง จั่งสิได้ปรุงเนาะจ้าพี่น้อง คันตำบ่แหลกก็บ่แซ่บเนาะจ้า อ่อนดีแรงจ้า แหลกแล้วจ้าพี่น้อง ต่อไปเราก็สิได้ปรุงเนาะจ้าพี่น้อง ใส่ปลาร้าจ้า หรือว่าปลาแดกบ้านเรานั่นเองเนาะจ้าพี่น้อง หอมๆ เลยจ้า ขาดบ่ได้ก็คือผงนัวเนาะจ้าพี่น้อง ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลายจ้า น้ำตาลจ้าพี่น้อง บักเขือขื่นเนาะจ้ะพี่น้อง บักเขือขื่นของเฮาเนาะจ้า ใส่บักเขือขื่นแซ่บๆ เนาะจ้ะพี่น้อง จั่งสิตัดฝาดเนาะจ้ะ แล้วก็มะนาว ปาดใส่เบิดเปลือกเลยจ้ะพี่น้อง จวดเลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้ ตำให้เข้ากันเด้อจ้ะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมเสิร์ฟจ้า เฮาก็สิตักใส่จานเนาะจ้ะพี่น้อง ก็มีไอแหน่เนาะจ้ะพี่น้อง แนวตำกล้วยเนาะ เสร็จเรียบร้อยจ้า มาเด้อ มากินตำกล้วยนำกันจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้า คันมัก Rodjanee อีสานชาแนลเนาะจ้ะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ตำกล้วยแซ่บๆ จ้า คลิปนี้ สวัสดีจ้า